คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน ใจเราไม่เคยได้พักเลย นั่งอยู่เฉยๆ แต่ข้างในเหมือนกำลังวิ่ง100 เมตรตลอดเวลา บางทีไม่ใช่เพราะโลกภายนอกที่วุ่น แต่เพราะข้างในเรายังไม่มีที่ให้พึ่งที่แท้จริงเลยต่างหาก พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่า ถ้าใจเราจะหาความสงบที่แท้จริง ต้องเดินด้วยเส้นทางที่เรียกว่า ศีล สมาธิ และปัญญา ศีลคือการไม่ไปทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายตัวเอง แค่หยุดการเบียดเบียน ใจเราก็เบาขึ้น โดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย คนที่มีศีลจะมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ต้องกลัวกรรม ไม่ต้องระแวงใคร เพราะใจใสสะอาด สมาธิคือการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เหมือนเอาเทียนไปจุดในพายุ แล้วกันลมไม่ให้มันดับ ในวันที่ใจเราสั่น สมาธิจะเป็นที่พักที่เงียบที่สุดของชีวิต สุดท้ายคือปัญญา แสงไฟที่ทำให้เราเห็นทาง ไม่ใช่แค่รู้ดี รู้ชั่ว แต่รู้ว่าอะไรควรปล่อย อะไรควรเก็บ รู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจไม่ยึดต่างหาก ชีวิตที่วุ่นวายไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่เรารู้จักหยุด รู้จักนิ่ง รู้จักมองเข้าไปข้างใน แล้วเดินด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา เดินทีละก้าว ใจเราก็จะไม่หลงอีกต่อไป